สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูผัดคะน้าปลากระป๋องนะครับ สำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ ผักคะน้าครับซื้อมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ดีแล้วก็ ล้างด้วยเกลือแล้วก็น้ำสะอาดหลายๆน้ำหน่อยนะครับเพื่อชะล้างสารพิษที่ตกค้างอยู่กับผักเสร็จแล้วก็ให้เราหั่นเป็นชิ้นพอประมาณนะครับ ปลากระป๋องครับยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่สะดวก พริกแดงจินดากระเทียมสับพอหยาบๆนะครับ น้ำล้างปลากระป๋องนะครับ ผมจะปรุงรสด้วยเกลือสินเธาว์กับน้ำตาลทรายนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ น้ำมันหมูนะครับ พริกกระเทียมครับ ในขั้นตอนนี้ให้เราดอกเกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ ผักเราจะได้สีเขียวสวย เติมน้ำล้างปลากระป๋องลงไปครับ เมนูง่ายๆแต่รับรองอร่อยแน่นอน ปลากระป๋องครับ ตัดน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยก็พอนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันหลังจากนั้นก็ชิมรสชาติ โอเคเพียงแค่นี้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในจานครับผัดคะน้าปลากระป๋องฝีมือครัวเที่ยวตามใจครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูผัดคะน้าปลากระป๋องฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวต้มก็เหมาะไม่แพ้กันคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Teawtamjai.com ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ